นะครับทุกคน หลังจากที่มาฝากครรภ์พิเศษนะครับคลินิกไม่เปิดนะคุณแม่ก็ ไม่ได้ไปฝากครรภ์นะครับ วันนี้ก็พาคุณแม่ไปวัดนะครับ ไปวัดต่อวัดเสร็จแล้วก็เราก็มาหาอะไรกินที่วานอนนะครับ ร้านอะไรนะตำแซบนะครับ ที่วานอนเนาะไปสั่งตำถาดไปนะครับทุกคนมาเบิ่งตำถาดกันของเฮากันนะครับอื้อหืออื้อหือไม่ได้มีข้าวนะครับ แต่ว่ามีเครื่องเคียงเยอะมาก เป็นไงบ้างดองแดงแซ่บป่ะผ่านไหมอร่อยมากครับ คุณแม่บอกว่าอร่อยมากนะครับ มือครับทุกคน ขอตัวกินก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบายคุณแม่